สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะนุกก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนต่อนะคะ ปริญญาโทนะคะ ในศาสตร์ของ anti-aging นะคะ หรือว่าวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ
NEONUK.
ก็คืออยากจะบอกว่าตอนที่นุกแบบอยากเริ่มเรียนนะคะ ก็คือหาข้อมูลในประเทศไทยคือยากมากๆเลยนะคะ เนื่องจากอาจจะแบบยังไม่ได้ฮิตมากในประเทศไทยเมื่อแบบปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะนุกก็คือเรียนมาจบแล้วนะคะหนึ่งปีนะคะเหลืออีกหนึ่งปีนะคะ ก็เลยคิดว่าเราก็มีความรู้พอสมควรแล้วนะคะ เกี่ยวกับศาสตร์ของการชะลอวัยนะคะ ก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ หรือว่ามาเป็นแบบแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่แบบสนใจนะคะ แล้วก็อยากจะเข้าเรียนสาขานี้นะคะ มาพูดสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับว่าศาสตร์ของชะลอวัยคืออะไรนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบชะลอวัยทำให้หน้าเด็กหรือเปล่า หรือว่าแบบแก่ช้าตายช้าเป็นอมตะหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะ ศาสตร์ชะลอวัยนะคะ เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ หรือว่า holistic approach นะคะ เพื่อให้ร่างกายของเรานะคะ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เขาเรียกว่าภาวะของ optimal health นั่นเองนะคะซึ่งพูดง่ายๆนะคะว่าศาสตร์นี้ก็จะเหมือนแบบทำให้เรานะคะสามารถดูแลตัวเองนะคะ เข้าใจร่างกายระบบต่างๆนะคะ ไปจนถึงการทำงานระดับเซลล์นะคะ เรียนกันไปถึง ดี เอ็น เอ เลยนะคะว่าสารไหนนะคะทำร้าย ดี เอ็น เอ ของเราหรือสารไหนช่วยให้แบบว่า ดี เอ็น เอ หรือเทโลเมียร์ของเราแบบยาวได้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมี lifespan ที่มันแบบยาวขึ้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะ ห่างไกลโลกนะคะ จนกว่าเราเนี่ยจะลาลับจากโลกนี้ไปนะจ๊ะ หนูก็จะมาเล่าแบบแบ่งเป็น part part ไปนะคะ เพื่อไม่ให้มันยาวนะคะ ใครสนใจ part ไหนก็กดไปดูเลยนะคะสำหรับวันนี้ part แรกนะคะ เป็น part เกี่ยวกับสอบเข้ายังไงนะคะ ใครเรียนได้บ้าง มีที่ไหนเปิดบ้างสมัครยังไงข้อสอบยากไหมนะคะ วันนี้เราจะได้มารู้กันจ้าค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะว่ามีที่ไหนสอนบ้างนะคะ ก็ในประเทศไทยอาจจะยังมีไม่เยอะนะคะ เท่าที่นุกรู้นะในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ที่นุกได้เรียนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เขาจะแยกเป็นทั้งหลักสูตรของวิทยาศาสตร์ แล้วก็หลักสูตรของแพทย์เนาะแล้วก็จะมีเอ่อมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์นะคะ แต่เหมือนอันนั้นจะรับแต่แบบแนวคุณหมอแนวแพทย์เนาะ แล้วก็จะมีที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ อันนี้เรียนที่กรุงเทพนะคะ ใครสะดวกอันไหนก็ลองเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์เขาดูนะคะ มาถึงหัวข้อที่สองนะคะ ใครเรียนได้บ้างนะคะ ก็นุกขอพูดถึงมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วกันนะ เพราะว่าเรียนที่นี่นะคะ ก็จะรู้ข้อมูลที่นี่เยอะหน่อยนะคะ ก็ที่นี่นะคะจะรับแบบทุกคนเลยนะคะ ทุกสายอาชีพเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาจะแบ่งเป็นปริญญานะคะของสายวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งจะเป็นปริญญาเอ่อ Science นะคะ หรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ แต่ว่าหลักสูตรของคุณหมอนะคะ จะเรียกว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ ทั้งชื่อปริญญาเนาะ แล้วก็ค่าเทอม แล้วก็ข้อสอบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ อยากจะบอกว่าที่นี่เขาเปิดกว้างนะคะ นุกเนี่ยก็จบปริญญาตรีสถาปัตย์นะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวแบบว่าสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเคมีชีวะอะไรมาเลยนะคะ เป็นความแบบ passion อยากรู้ล้วนๆนะคะ เกี่ยวกับด้านสุขภาพก็เลยมาเรียนนะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีให้เลือกทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยนะคะ แต่เหมือนของรุ่นนุกอะออนไลน์จะให้แต่เอ่อหลักสูตรของแพทย์นะคะ ของวิทยาศาสตร์ยังไม่มีนะคะ ยังไงไม่รู้ในอนาคตจะเป็นยังไงเนาะ ต้องติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการสอบเข้านะคะ ว่าแบบหลายๆคนอยากจะรู้นะคะว่าพวกเรานะคะที่ไม่ใช่แบบสายวิทย์มาก่อนจะสอบเข้าได้เลยแกมันยากไหมสอบอะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับวิชาที่สอบเข้านะคะของวิทยาศาสตร์นะ ก็จะมีเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วิชา General Aptitude Test นะคะ วิชาวิเคราะห์บทความ แล้วก็วิชาพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ นุคิดว่าความยากมันก็ประมาณแบบโทอีกอะใครที่แบบเคยสอบโทอีกมาก็น่าจะทำได้นะคะ ความยากแบบไม่ยากเกินไม่ง่ายเกินนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือน part เอ่อ reading นะคะ อ่านเนื้อความแล้วก็มาตอบเนาะ มี part grammar นะคะ error เอ่อ vocab อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ทั่วไปเลยนะคะ เหมือนที่เราเคยสอบกันมาเนาะ ต่อไปเป็นวิชา General Aptitude Test นะคะ อันนี้แบบมันมากสนุกมากนะคะ มันจะคล้ายๆเหมือนแบบเป็นคำถามแบบเหมือนเลขอนุกรมอะแล้วก็แบบเหมือนเชิงไหวพริบอะไรเงี้ยนะคะ ก็อย่างเช่นแบบมีเลขสาม ห้า เจ็ด เก้าต่อไปคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบให้ดูรูปนะคะ อย่างเช่นมีเป็น box แบบหลายๆอันหลายๆอันมาต่อกันนะคะ แล้วก็ถามว่าคิดว่าส่วนที่หายไปมันคือแบบรูปไหนใน choice ของเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นเหมือนแบบทดสอบไหวพริบอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เรื่องของวิเคราะห์บทความนะคะ ก็คือให้อ่านเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ถาม พวกใจความสำคัญอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาสู่วิชาที่ใครหลายคนอยากรู้นะคะ เรื่องของพื้นฐานวิทยาศาสตร์นะคะ ก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นเลยมันอาจจะยากนิดหนึ่ง ยากเหมือนกันนะ คือเขาจะถามพื้นฐานเลยอะ แต่ว่าถามทุกเรื่องเลยนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เรื่องของระบบประสาท ซิมพาเทติก เอ่อ คืออะไร มีอะไร หรือแบบระบบต่อไปนี้เป็นซิมพาหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ สมองส่วนไหนควบคุมอะไร อะไรแบบเนี้ย คือถามแบบหวานมากนะ แต่เป็นแบบเบเบ แต่คือถามทุกเรื่องนะคะ เรื่องแบบสารอาหารน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว โมเลกุลคู่ อันไหนไม่ใช่ อันไหนผิด หรือว่าโรค เอ่อ เบาหวาน อินซูลิน อะไรแบบเนี้ย ทุกคนมันจะแบบ คือรู้สึกว่าถ้าม.ปลายอ่ะ ใครที่เรียนสายวิทย์นะคะ อาจจะพอทำได้นะเหมือนนุกอ่ะ คือมหาลัยอ่ะจบสถาปัตย์ก็จริงใช่ปะ แต่ว่าเราก็มีความรู้ติดตัวที่ยังพอจำได้นะคะ จากที่เรียนแบบ เอ่อ สายวิทย์มาตอนม.สี่ถึงม.หกนะคะ แล้วเราก็ไปติวแบบแพทสอง แบบแพทวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันทำได้นะคะ ซึ่งที่นุกทำไปนะคะ ก็คะแนนผ่านด้วยนะทุกคน ผ่านแบบคาบ คาบเส้นน่ะ แต่คือก็ผ่านน่ะ เออ ก็เลยรู้สึกว่าลองก่อนนะคะ ยังไม่ต้องกลัวนะคะ ลองมาสอบดูนะคะ อาจจะผ่านก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็รูปแบบสำหรับการสอบนะคะ ก็คือง่ายมากนะคะ วันเดียวเสร็จนะคะ รู้ผลทันทีนะคะ ก็คือสอบ เอ่อ ข้อกานะคะ ช่วงเช้าเนาะ แล้วก็ตอนบ่ายนะคะ ก็คือเรียกสัมภาษณ์เลยนะคะ อาจารย์ที่ เอ่อ สัมภาษณ์นะคะ เขาก็จะเหมือนเอาคะแนน เอ่อ เขาจะเน้นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็วิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์เนาะ ถ้าใครที่ไม่ผ่านทั้งสองวิชาเนี่ย เขาก็จะมีสิทธิ์ให้เหมือนเรียนปรับพื้นฐานนะคะ สำหรับคนที่อยากเรียนต่อจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ผ่านแบบคะแนนคาบเส้นแบบนุกนะคะ ในวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คืออาจารย์เขาก็จะให้เลือกค่ะว่าเราเนี่ยจะลงเรียน เอ่อ วิชาปรับพื้นฐานไหมนะคะ ตอนช่วงปิดเทอมนะคะ ก่อนที่จะ เอ่อ เปิดเทอมขึ้นปีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการสอบวัดผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครคะแนนผ่านก็คือได้เข้าเรียนปีหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนตัวนุกก็บอกเลยว่าตอนนั้นแบบขี้เกียจนะคะ ก็เลยไม่ได้เลือกโรงเรียนนะคะ จริงๆก็เสียดายเหมือนกันเนาะ เพราะว่าแบบ เอ่อ เห็นเพื่อนที่เรียนนะคะ เขาก็จะมีความสนิทสนมกันตอนที่เรียนปรับพื้นฐานนะ เราก็แบบอดไปเมาท์มอยเลยนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาปรับพื้นฐานกันนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ค่อยมาเมาท์กันตอนเรียนปีหนึ่งเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ถามเพื่อนหลายคนนะ ก็บอกว่าเรียนปรับพื้นฐานก็คือช่วยได้เยอะเลยนะคะ ตอนที่เรียนเนาะ เราไม่ต้องเหมือนแบบมาอ่านอะไรเยอะแยะ เหมือนเราแบบก็ไม่ได้เรียนสายวิทย์มาเนาะ ตอนป.ป.ตรีอ่ะ ก็คือเหมือนแบบโห ตอนเรียนปีหนึ่งนี่คือแบบ อ่ะ เหมือนหัวจะแตกสลายทุกคน <laughs> เหมือนเราต้องเริ่มจากศูนย์นะคะ เหมือนไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างนี้เนาะ ปรับพื้นฐานก็จะช่วยมากกว่าเยอะเลย แล้วก็สำหรับเอ่อช่วงเวลานะคะที่เขาจะเริ่มรับสมัครนะ เท่าที่ดูมานะคะ ก็จะเริ่มประกาศประมาณเดือนมกรานะคะ ช่วงเหมือนแบบเอ่อปลายปลายเดือนธันวาเพื่อนๆก็เหมือนแบบลองเข้าเว็บไปดูได้แล้วนะคะ ว่าเขาเหมือนแบบเริ่มมีใบประกาศมาลงให้หรือยังนะคะ ว่าจะเริ่มสมัครช่วงไหนมีวันไหนบ้างนะคะ รอบไหนนะเขาก็จะแบ่งเป็นรอบๆนะคะ มีตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาเมษาไล่ไปนะ <laughs> น่าจะน่าจะรอบสุดท้ายตอนเดือนพฤษภาคมนะคะ ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปดูกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่กำลังอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อศาสตร์ชะลอวัยนะคะ หรือว่ากำลังอยากศึกษาต่อแต่ว่าแบบหาข้อมูลยากจังเลยนะคะ วันนี้ก็มาพูดให้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ อี พี แรกนะคะ ในเรื่องของการสอบเข้าวิชาอะไรบ้าง มันคืออะไรแบบคร่าวๆนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาพูดถึงว่าเราเรียนวิชาอะไรกันบ้าง แต่ละปีแต่ละเทอมมันหนักหนาสาหัสลากเลือดขนาดไหนนะคะ ยังไงมาพบกัน อี พี หน้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ